จังหวัดนครศรีธรรมราช คำขวัญประจำจังหวัด เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบถิ่นกุ้งปู
ประวัตินครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดในประเทศไทย มีประชากรมากที่สุดในภาคใต้ และมีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของของภาคใต้รองจากสุราษฎร์ธานี ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีจังหวัดที่ติดอยู่ที่อยู่ติดกันได้แก่ สงขลา พัทลุง ตรัง กระบี่ และสุราษฎร์ธานี ในอดีตมีชื่อเรียกดินแดนแถบนี้หลายชื่อ เช่น ในคัมภีร์มหานิเทศของอินเดีย ที่เขียนขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด เรียกว่า ตามพอลิง บันทึกโบราณของเมืองจีนเรียก รักตมฤติกา จารึกภาษาสันสกฤต ซึ่งล้วนหมายถึงดินแดนที่มีสีแดง ตะวันตก นิยมเรียกกันมาจนกระทั่งต้นคริสตศตวรรษที่ยี่สิบ คือ ลิกอ สันนิษฐานว่าชาวโปรตุเกสที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เป็นผู้เรียกก่อน โดยเพี้ยนมาจากคำว่า นคร ส่วนชื่อนครศรีธรรมราชมาจากพระนามของกษัตริย์ผู้ครองนครในอดีต มีนามว่าพระเจ้าศรีธรรมา ศรีธรรมาโศกราช ราชวังศรีธรรมาโศกราช มีความหมายว่า นครอันเป็นสง่าแห่งพระราชาผู้ทรงธรรม หรือเมืองพุทธธรรมของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมืองนครศรีธรรมราชมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นเอก คู่กับเมืองพิษณุโลก มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าพระยาเป็นเป็นเจ้าเมือง มีบรรดาศักดิ์ตามพระอัยการตำแหน่งนายพลเรือน นายทหารหัวเมืองว่า เจ้าพระยาศรีธรรมราชเดโช ไชยไชยมไหสุริยาธิบดีอภัยพิริยรากรมพาหุ
โบราณสถานในจังหวัดนครศรีธรรมราช โบสถ์ โบสถ์พราหมณ์หมายถึงเทวสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมของศาสนาฮินดู กำแพงเมือง คูเมืองกำแพงเมือง หอพระนารายณ์ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หอพระศรีสิงห์ ศาลพระเสื้อเมือง วัดหน้าพระลาน แปด ท่าศาลาซีฟู้ด นครศรีธรรมราช ร้านอาหารท่าศาลาซีฟู้ด เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อร้านหนึ่งของอำเภอท่าศาลา นครศรีธรรมราช ร้านตกแต่งเรียบง่าย
เก้า ขนมจีนเมืองคอน นครศรีธรรมราช ข้อมูล ร้านขนมจีนเมืองคอน เป็นร้านขนมจีนขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช อาหารขึ้นชื่อจะเน้นไปทางขนมจีนที่มีน้ำยาต่างๆให้เลือกมากมาย ที่ตั้ง ยี่สิบสาม ซอยพานยม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โทรศัพท์ ศูนย์เจ็ดห้า สามสี่สอง หกหนึ่งห้า
สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราช หนึ่ง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นครศรีธรรมราช เดิมชื่อวัดพระบรมธาตุ ตั้งอยู่ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ตั้ง ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช สอง ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช อันเป็นที่ประดิษฐานหลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการการสร้างสิ่งที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ตั้ง ทางทิศเหนือของสนามหน้าเมือง ถนนราชดำเนิน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช หก ช่องรูเร็ต นครศรีธรรมราช ช่องรูเร็ตเป็นจุดเหนือสุดแดนขนอม มีลักษณะเป็นร่องน้ำลึก อยู่ระหว่างเกาะถ้ำกับเขาหัวช้าง มีปลากระบอกตัวเล็กชุกชุม หาดในเพลา นครศรีธรรมราช เป็นหาดที่มีชื่อเสียงคู่เมืองนครศรีธรรมราชมาช้านาน ตั้งอยู่บริเวณตอนใต้สุดของอ่าวขนอม ลักษณะหาดเป็นแนวยาวโค้งขนานกับแนวภูเขาทัศนียภาพ โดยรอบมีความเป็นธรรมชาติที่งดงาม ที่ตั้ง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช เก้า หาดทรายแก้ว นครศรีธรรมราช หาดทรายแก้วเป็นหาดทรายที่สวยงามมากแห่งหนึ่งในอำเภอท่าศาลา นักท่องเที่ยวสามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่ตั้ง อำเภอท่า อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่พักและโรงแรม หนึ่ง ดิ ออริจินัล ออเรนจ์รูม โรงแรมดิ ออริจินัล ออเรนจ์รูม เดินทางมาสะดวก ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมทวินโลตัส ซึ่งอยู่บนถนนพัฒนาการคูขวาง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเมืองนครศรีธรรมราชมากมาย เช่น วัดมหาธาตุ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอพระอิศวร และอื่นๆอีกมากมาย มีบริการรถรับส่งจากสนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราช สาม สไมล์รีสอร์ททุ่งสง สไมล์รีสอร์ททุ่งสง บริการห้องพักแบบเตียงเดี่ยว มีห้องพักทั้งหมด สามสิบสอง ห้อง ในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวก แอร์ ทีวี ดับเบิลห้อง ยู บี ซี รวมห้อง สเปซน้ำอุ่น ตู้เย็น ระเบียงห้องส่วนตัว ห้องพักสะอาดสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกของทางรีสอร์ท มีที่จอดรถกว้างขวาง ยามรักษาความความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง